ก็กราบสวัสดีสุภาพบุรุษหน้าตาดีและสกรีสวยด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผม GOD NIGHT อีกแล้วนะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Dead by Daylight นะครับ มาเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาจุกให้เพื่อนๆฟังกัน จุกให้ดู ฮ่า แม่ถ้าเพื่อนไม่ขัดผมนี่ผมไหลยาวเลยนะ ใช่ไหม <laughs> เรามาลุ้นกันดีกว่าเพื่อนว่าเราจะได้ด่านไหน ด่านอะไร ตะไบ กรรไกร อนามัย อะไรอ่ะ <laughs> พูดไปเรื่อยครับ โหลดนานเกิน มาแล้วเพื่อนส่วนสำราญเนาะ ด่านนี้เลย โหแล้วเพื่อนไม่เอาเค้กมาผมนี่ท่อ เฮ้ยแล้วเกิดด้วยกันด้วยนะ เฮ้ยเกิด4คนเลย ไงผมต้องจ้ำก่อนป้าผมต้องปั่นก่อน นี่แล้วผมมีเฟืองแดงแต่เข้ามานะ โอ้โหพี่หยอย พี่หยอยมาแล้วมาแล้วพี่หยอยมาแล้วโอ้แล้วก็พี่หยอยชาร์จเลยเกินไปเปล่าพี่หยอย ไล่เพื่อน ตามสไตล์ของผมคือถ้าไล่เพื่อนผมก็ต้องปั่นไฟ ถ้าเราไม่ปั่นไฟเราจะไม่ได้ออก เดี๋ยวเพื่อนเอาให้อยู่แล้ว ชิวๆสบายๆ ผมยังพูดไม่จบนี่หว่าม็อบปั่นไฟให้เพื่อนดูก่อน มับไม่โดน ผมไม่เคยกด skill check เฟืองแดงได้ครบ2ครั้งเลยนะ ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ แต่ไม่เป็นไรผม ขยันปั่นอยู่ละ แมนแมน เฮ้ยแล้วข้างหลังผมมีบูนด้วยนะเพื่อนๆ เขาน่าจะไม่เฝ้าหรอกมั้ง การผมกดมาเจอหยอยนี่ผมกลัวมากคือการยืนเฝ้านะเพราะว่าส่วนมากเขาหยอยเขาจะชอบเฝ้ากันเนาะ เพื่อนน่าจะไปช่วยแหละ เดี๋ยวผมเนียนปั่นก่อน แต่ผมก็หลอนๆนะ ส้มระแวงแดงหลอน <laughs> มาแมนแมน ก็เอาไปก่อนสักหนึ่งเครื่องปะ เฮ้ยเข้ามานี่ว่ะอยู่ไหนวะ เอออยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังใจเย็นพี่หยอยใจเย็น โอ้แล้วผมไกลจัดเลยผมจะถึงไหมเนี่ยอ๋อได้อยู่ได้อยู่ แล้วผมวนไง ผมวนซ้ายก่อนผมวนซ้ายผมวนขวา ยัง ผมวนแบบนิ่งๆแล้วเขายกเรื่อยแล้วผมขี่ไกลไปหน่อย ได้อยู่ได้อยู่ แล้วผมพับแบบไม่มีอีโซ มีก็ต้องจัดจะประหยัดทำไม แล้วยกเลยมาแต่ไกลเลย ดีนะแมสมันติดกันอะแล้วผมวนไง เฮ้ยเขาดักผมดักใจเย็นพี่หยอย ยังโอ้โหนี่เมื่อกี้นี่ผมแบบแม้มเลยนะ แล้วขยันยกซะด้วย อย่างก็โอ้ติดโธ่พับไปก่อนไม้แตก แย่ผมแย่ผมแย่ผมโดด โอ้แล้วเขาไม่ตีเมื่อกี้เขาตีนี่ผมแตกนะ แล้วผมวนไง ผมวนไง เฮ้ยเพื่อนอย่าเสียงดังเขาไม่เห็นผมหรอกผมเนียนอยู่ อยู่ข้างหลัง ตกใจ ติดผมวนไงแล้วผมวนไงวนไปตะไบกันไกลอนามัย ยาทันใจอะไรโอ้ถึงหลัง เกือบ มัวแต่บ่นอยู่ แล้วผมพับแค่นั้น แค่นั้นแค่ไหนแค่นี้อะไรอ่ะ บ้านเล็กมันต้องถึงปะ เฮ้ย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 แล้วผมไม่โดดแล้วผมไม่โดด เต็มล่าง ถ้าผมมาจุกบ้านเล็กเลยเนี่ยแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่า15เครื่อง ผมล้มตั้งแต่5เครื่องแรกแล้ว แล้วผมโดดจริงอิงนิยาย แล้ว ติดคืออะพี่หยอยติดคืออะ ใช่ไหม แล้วผมวนพัง แล้วผมวนแบบเอาจริงเอาจังด้วย แล้วผมโดด แล้วพี่หยอยก็ก้ามข้าวมาเลยก้าวข้าม จะไปก้าวมาข้าวอะไรล่ะแล้วผมโดดแค่นั้น แต่นี่ก็ตลกไปเรื่อยเฮ้ยเขาดักอย่างก่อนพี่หยอย พี่หยอยใจเย็น ไม้มีก็พับจะประหยัดทำไมเอ้ยโอ้โห เพื่อน ผมมาเมื่อกี้ผมจะล้มไม้เว้ยแล้วแบบตัวผมมันห่างออกจากไม้เกินน่ะโอ้ จบ5เครื่อง แล้วไม่ต้องถามนะครับว่าเขาจะเฝ้าผมหรือเปล่าอ่ะไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องสงสัยในไมตรีเลย อย่าดัก ไม่เฝ้าหรอกมั้ง โอเค <chuckles> โอ้โหแล้วพี่หยอยก็ยืนนิ่งละ เกินไปเปล่าพี่หยอยใจเย็นสิเราค่อยๆจาค่อยๆพูดกันได้ เพื่อนช่วยผมด้วย เจอลินเปิดประตูอยู่ แต่ก็ช่วยยากอยู่นะครับเพราะมันเป็นไอ้หยอยไง แล้วเพื่อนเปิดร้อยไงแค่นั้น แล้วโอ้แล้วเพื่อนออกไปเลยโอ้เพื่อนเกินไปเกินไปเปล่าเกินจริงๆวิ่งออกไปเลยโอ้โหแล้วเพื่อนยกช็อตนี่ช็อตกี้นี่ เดี๋ยวผมไปฮีนก่อน พี่ฮีนผมน้อย เหมือนเขาจะมาเข้ามานะเข้ามานะเขาแค้นผมหรือเปล่า แล้วผมวนบ้านแหละ เฮ้ยเขาไม่ได้ไล่ผมนี่ เดี๋ยวผมไปชั่วเพื่อนกล่อง โอ้แล้วเขากัดหมาตัวใครตัวมันละเพื่อน เขานี่แค้นผมจัดเลย เขาน่าจะไล่เพื่อนนะไม่ได้ไล่ลีออนเนาะ เดี๋ยวผมไปแตะพี่ชายผมก่อน อยู่ไหนวะน้า เอ้าแล้วลีออนอยู่นี่แล้วผีอยู่ไหน เขา น่าจะหลงนะผมว่า แล้วพี่ผมออกไปแล้วว่ะ เดี๋ยวผมฮีนก่อน หู ไม่น่าเชื่อเพื่อนๆว่าเกมนี้เราจะรอด4กันโอ้โห ผมนี่แบบ <chuckles> โอเคทุกคนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบใจในคลิปของผมหรือว่าสไตล์การพูดของผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามผมด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ